เปิดภาพความน่ารักยืนหนึ่งเรื่องความฮอตงานพรีเซนเตอร์เข้ารัวรัวบิวกิ้นพุฒิพงศ์อัศรัตนกุล ล่าสุดเป็น brand ambassador ของโฟกัสฟิล์มและกระจกกันรอยเป็นที่เรียบร้อย ในงานติดเลนส์โฟกัสชัดปัง X บิวกิ้นโฟกัสแบรนด์อันดับหนึ่งผู้นำด้านฟิล์มและกระจกกันรอย จัดงานเปิดตัวบิวกิ้นพุฒิพงศ์อัศรัตนกุลมาร่วมเสริมทัพ brand ambassador โฟกัสรุ่นพี่อย่างยาย่าอุรัสยาที่เป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่ส่งต่อสิ่งดีๆผ่านกระจกกันรอยเลนส์กล้อง พร้อมเปิดตัวสินค้ารุ่นใหม่กระจกกันรอยเลนส์กล้อง Sapphire Focus สาม ดี Sapphire Lens Glass ซึ่งเป็นกระจกกันรอยเลนส์กล้องที่แข็งแกร่งที่สุด ปกป้องกล้องหลัง ให้ผู้บริโภคใช้งานได้อย่างมั่นใจ พร้อมรับประกันนาน เก้าสิบ วัน เพื่อปกป้องสมาร์ทโฟนได้อย่างครบรอบด้าน ในวันอาทิตย์ที่วันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ในงานเต็มไปด้วยสื่อมวลชนและบรรดาแฟนคลับของหนุ่ม บิวกิ้นที่มาร่วมส่งกำลังใจให้ brand ambassador ของโฟกัสกันอย่างล้นหลามโดยภายในงานยังมีกิจกรรมสุดพิเศษสำหรับลูกค้าที่ pre-order โฟกัสบิวกิ้น Edition Box Set และได้เป็นผู้โชคดีจำนวน สามสิบ ท่านที่สามารถเข้าร่วมงานได้อย่างใกล้ชิด นั่งติดขอบเวทีกันเลยทีเดียว เรียกว่าฟินจิกหมอนแน่นอน และยังมีแจกของรางวัลอีก สามสิบ รางวัลเป็นโปสการ์ดพร้อมลายเซ็น รวมถึงสิทธิ์ถ่ายรูป photo group ร่วมกับบิวกิ้น นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมสนุกๆให้แฟนคลับที่มาร่วมในงานครั้งนี้ด้วย ปิดท้ายความฟินด้วยเพลงสุดพิเศษที่บิวกิ้นเตรียมมาร้องโชว์ให้แฟนๆภายในงานได้ฟังกันอย่างใกล้ชิด